เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อแสดงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ สืบต่อจากพระบรมเชษฐาธิราช พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล และในวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จึงได้ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ก็นับเนื่องแต่ วันแรกที่เสด็จขึ้นครองราชย์มาจนกระทั่งบัดนี้ ทรงมีความชำนาญทรงมีประสบการณ์ได้พบกับปัญหาอะไรต่างๆจนกระทั่งถอดมาเป็นองค์ความรู้ได้แล้วพยายามที่จะถ่ายทอด ออกไปสู่ ประชาชนสิ่งที่พระองค์ค้นพบไม่ว่าจะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เรื่องการประ ประกอบอาชีพการแก้ไขปัญหาเรื่องดินน้ำลมไฟนั้นเป็นประโยชน์กับมนุษย์ในส่วนรวมเศรษฐกิจพอเพียง ตอนนี้ก็เป็นที่สนใจของทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับต่างประเทศก็ยัง เรียกขานถวายพระนามว่า Working Monarch คือหมายว่าพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงงานหรือพระเจ้าแผ่นดินที่ทำงานทรงงานอยู่ตลอดเวลาเลย เพื่อประโยชน์สุข แก่ ปวงประชา
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประพฤติปฏิบัติ ยึดมั่นในหลักทศพิธราชธรรมและหลักธรรมของพระมหากษัตริย์ทุกประการ ในการปกครองด้วยความเที่ยงธรรม เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเป็นนิจนิรันดร์ ทรงเป็นที่พึ่งอันยิ่งใหญ่ของประชาชนทุกเพศทุกวัย ด้วยทรงร่วมทุกข์ร่วมสุขตลอดมา ความทุกข์ของประชาชนคือความทุกข์ของพระองค์ เพราะทรงมุ่งมั่นที่จะนำความสุขและความเจริญมาสู่ประชาชนชาวไทยในทุกด้าน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
คณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ว ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังวันนี้ตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมร่วมลงนามถวายพระพรขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็วอาทิชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดสระแก้วคณะนักศึกษาหลักสูตรกลยุทธ์การบริหารงานของนักบริหารงานท้องถิ่นรุ่นที่ สิบเก้า สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีชมรมพลังอาชีวะปกป้องชาติและราชบัลลังก์คณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดขอนแก่นคณะข้าราชการครูบำนาญอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีคณะสถานปฏิบัติธรรมวิหารธรรมจังหวัดนครปฐมคณะอาสาสมัครรักษาบ้านกองพันแว้งและอาสาสมัครรักษาเมืองชุมชนสุไหงโกลกพร้อมคณะอาสาสมัครรักษาเมืองชุมชนตันหยงมัสและร้อยห้าสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส เลขาธิการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์และและประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เดินทางไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและถุงยังชีพพระราชทานให้แก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่ไปมอบสิ่งของและถุงยังชีพพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจซึ่งเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลตำรวจตรีอรรถกฤษ ธารีฉัตรเลขาธิการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์และนายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์ประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้เดินทางไปยังหอประชุมอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรเพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและถุงยังชีพพระราชทานให้แก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอวชิระบารมีจำนวน สี่ร้อยสามสิบสี่ ราย จังหวัดพิจิตรมี สิบสอง อำเภอได้รับผลกระทบจากวาตภัยที่เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา สิบ อำเภอส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรเสียหาย หนึ่งพัน หลังคาเรือน การได้รับเครื่องอุปโภคบริโภคและถุงยังชีพพระราชทานสร้างความปีติมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างหาที่สุดมิได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในกิจกรรมปั่นด้วยจงรักและภักดี เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เช้าวันนี้ณพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนายอนุสรณ์แก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในกิจกรรมปั่นด้วยจงรักและภักดี เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดและสมาคมจักรยานสาเกตนครจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยออกกำลังกายเพื่อป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ได้แก่โรคหัวใจเบาหวานอัมพาตอัมพฤกษ์และโรคอ้วน นอกจากนี้เป็นการส่งเสริมการใช้จักรยานในชีวิตประจำวันลดปัญหาจราจรในพื้นที่ชุมชนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ตามแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติรวมทั้งสถานที่สำคัญทางศาสนาของจังหวัดร้อยเอ็ด ตลอดจนเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ให้แก่นักกีฬาและผู้สนใจกีฬาจักรยาน กิจกรรมมีการแข่งขันจักรยานทางเรียบ วี ไอ พี ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร และการแข่งขันทางเรียบประเภทเสือภูเขาและเสือหมอบ ระยะทาง หนึ่งร้อยเอ็ด กิโลเมตร ในเส้นทางลงหลังในเส้นทางลงจากหลังภูเขา ซึ่งเป็นที่ตั้งพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล ผ่านสามอำเภอคืออำเภอหนองพอก อำเภอโพนทอง และอำเภอเมยวดี ผ่านทิวทัศน์ป่าไม้และสถานที่สำคัญทางศาสนา โดยเข้าเส้นชัยที่พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล ทั้งนี้นักปั่นจักรยานยังได้ร่วมกันปลูกต้นอินทนิลซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน เจ็ดพัน ต้นที่สวนพฤกษศาสตร์บนภูเขาเขียวอำเภอหนองพอกด้วย สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ขอเสนอสารคดีพระบารมีล้นเกล้าชาวไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปรเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่สนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศ์ทุกพระองค์รวมทั้งได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่โครงการพระราชดำริในทุกพระองค์อย่างต่อเนื่อง ดังเช่นโครงการค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริหรือ อาร์ ดี พี บี Camp เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สำนักงานกปรจัดขึ้นเป็นปีที่หกรุ่นที่สองณศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านนานกเขาตำบลห้วยยางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครภายใต้หัวข้อพลิกฟื้นผืนป่าพัฒนาผืนน้ำก่ออาชีพอย่างยั่งยืนเพื่อเผยแพร่ผลสำเร็จโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในด้านต่างๆในพื้นที่ภาคอีสาน อาทิโครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครซึ่งสำนักงานกปรนำเยาวชนไปศึกษาเรียนรู้งานพัฒนาเพื่อช่วยเหลือราษฎรซึ่งโครงการฟาร์มตัวอย่างแห่งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อสร้างอาชีพและเพิ่มคลังอาหารที่ปลอดภัยให้แก่ราษฎรมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบครบวงจรนับเป็นอีกโครงการฟาร์มตัวอย่างที่เป็นทั้งแหล่งจ้างงานและถือเป็นฟู้ดแบงค์แห่งแรกของภาคอีสานภายใต้การดำเนินงานของหน่วยงานทุกภาคส่วนรวมถึงมีนักเกษตรในพระองค์จากสำนักพระราชวังเป็นผู้ประสานงานและดูแลการสร้างพืชอาหารในระบบวนเกษตรปลูกพืชอาหารสามระดับมีการสร้างพืชอาหารในป่าสามอย่างและงานปศุสัตว์รวมทั้งการจัดการผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรมาแปรรูปและบรรจุภัณฑ์ส่งไปจำหน่าย การศึกษาดูงานของเยาวชนครั้งนั้นสร้างความประทับใจให้กลุ่มเยาวชนที่เข้าค่ายโดยเฉพาะนางสาวอนิชาเจริญโสภานักศึกษามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพกล่าวด้วยความซาบซึ้งว่าตลอดระยะเวลาอันยาวนานพระองค์ทรงงานหนักเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อย่างได้ฟังคุณลุงพูดมาสักครู่อะค่ะ ถึงความรู้สึกที่แบบว่าท่านได้รับความเอ่อท่านได้เมตตาคุณลุง คือมันตื้นตันนะคะ แล้วก็ รู้สึกภูมิใจค่ะ ขอบคุณส สำนักงานกปลนะคะ ที่จัดตั้งค่ายดีๆ ขึ้นมาสำหรับเยาวชนยุคใหม่ที่ สนใจเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจพอเพียง แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ศึกษาในห้องเรียนก็เป็นความรู้ที่ได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
นอกจากนี้สำนักงานกปร.ได้นำเยาวชนไปเรียนรู้งานในเชิงบูรณาการผสมผสานระหว่างภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจากพื้นที่จริงเพื่อให้เกิดการเรียนรู้แบบเจาะลึกโดยลงมือปฏิบัติจริงเพื่อใช้ชีวิตร่วมกับเกษตรกรที่ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงณบ้านนายวาสนาเที่ยงพดุงตำบลพังขวางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเป็นหนึ่งเกษตรกรตัวอย่างในโครงการฟาร์มตัวอย่างหนองหมากเท่าที่ประสบผลสำเร็จด้านการบริหารจัดการพื้นที่ทำเกษตรแบบผสมผสานอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ
การนำเยาวชนจากค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริของสำนักงานกปรนะคะมาเรียนรู้ในบ้านของเกษตรกรตัวอย่างของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยเราก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เขาได้เรียนรู้จากของจริงเองนะคะจากภาคทฤษฎีเนี่ยเรารู้แล้วในการภาคปฏิบัติเนี่ยถ้าเกิดว่าเด็กได้เห็นของจริงได้เห็นว่าเกษตรกรได้น้อมนำแนวพระดำริมาใช้แล้วก็สามารถนำมาปฏิบัติได้จริงได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตเขาในการน้อมนำหลักการทรงงานต่างๆที่มาใช้เนี่ยให้เกิดประโยชน์ ดีขึ้นยังไงเนี่ยเกษตรกรเยาวชนก็จะได้เห็นเองได้เรียนรู้เองแล้วก็สามารถที่จะ จดจำได้ยาวนานแล้วก็เขา พร้อมที่จะเอาไปปฏิบัติได้ ความคาดหวังในการจัดเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริเนี่ยสำนักงานกปรได้จัดทำมาหกปีต่อเนื่องนะคะความคาดหวังคือให้เขาได้รู้จริง การการบอกต่อหรือการเล่าให้ฟังหรือการบรรยายเนี่ยก็จะไม่ไม่ได้รู้เท่ากับการได้มาเห็นได้มาสัมผัสได้มาเรียนรู้จากของจริงได้พบคนจริงๆที่ทำไมก็ถึงฝ่าฟันอุปสรรคมาได้แล้วความรู้เหล่านี้ก็จะเป็นแรง บันดาลใจแรงขับเคลื่อนให้เขาไปทำประโยชน์เพื่อสังคมต่อไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจุดเป้าหมายหลักเลยคือให้สถาบันการศึกษาเป็นแหล่งองค์ความรู้ตามแนวพระดำริที่ที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พสกนิกรทุกหมู่เหล่าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ภูมิใจค่ะที่ได้ เกิดเป็นคนไทยได้อยู่ใต้เบื้องยุคลบาทของพระเจ้าอยู่หัวค่ะ เพราะว่า จะมีองค์พระมหากษัตริย์ที่เป็นที่รักของปวงชนชาวไทยค่ะทำทุกอย่างเพื่อคนไทย ไม่ว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนท่านก็นึกถึงประชาชนคนไทยเป็นอย่างแรกค่ะ ก็คือรู้สึกรักแล้วก็เทิดทูนพระองค์ท่านค่ะ อยากให้พระองค์ท่านมีความสุข แล้วก็ได้หายเหนื่อย อยากให้คนไทยทุกคนทำเพื่อท่านค่ะ ขอให้พระองค์ท่านมีพระชนมายุยิ่งยืนนานนะคะ อยู่เป็นมิ่งขวัญของคนไทยนะคะชั่วลูกชั่วหลานนะคะ แล้วก็ให้มี ความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะค่ะ
ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
การทำงานสร้างเกียรติยศชื่อเสียงและความเจริญก้าวหน้า นอกจากจะต้องใช้วิชาความรู้ที่ดีแล้ว แต่ละคนยังต้องมีจิตใจที่มั่นคงในความสุจริต และมุ่งมั่นต่อความสำเร็จเป็นรากฐานรองรับ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ